สวัสดีครับผม มีดพกปลายแหลมนะผม เดี๋ยวจะมาฟันนะผม ตอไม้ตอนนี้ให้ดูนะฮะ ใช้เดินป่านะผม หรือเข้าสวนนะผม คมจริงไหมนะครับ ไม้ใหญ่ๆ ขนาดนี้นะครับผม คมมีดนะฮะ นี่ ใครสนใจนะผม สั่งวันนี้แถมถุงมือนะครับผม หนึ่งคู่ มีปลอกไว้ให้ด้วยนะครับผม 290 บาทนะครับผม ค่าส่ง 50 นะครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับผม 340 บาทครับผม ขอบพระคุณครับ